เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Gamer Night นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม XShot นะ part ที่ 2 มาแล้วนะครับก็มาเล่นรบดาบนะครับกับ ตัวน้านะครับ เราจะมาหาน้ากันแล้วก็เอาดาบไปคิวนะครับให้หัวแตกเลยนะครับ
เอาไงเนี่ยไงเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ
เวลากูใส่ใช้กูใช้ของกากนะเว้ย
ของกาหายวะเนี่ย อุ้ยเกือบ นั่งทันเลย
ไอ้แหลกว่ะเย็ดแม่
อะไร อุ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ต้องแย่งอาวุธมันมาหวดนะครับ โอ้โหรบดาบนี่ผมเทพมากเลยนะครับเนี่ย นะ
เครื่องนะเว้ยถ้าจบตาเนี่ย
อ่า
ไหน
อะไร
จบตอนนี้กูรีเครื่องอะ
เออเฮ้ยเอามาดิเอาคอเอานั่นมาดิอยากลองใช้ป่ะ
กู คอมคืนอะ
เอามาดิเอามาดิ
แหลกสัตว์อะ
เอามาดิไอ้นั่นอะเอาเองอะ
ทิ้งดิ
โยนมา ทิ้งเพื่อโดนตายดิเออเยี่ยม โอ้โห ความเขาแหลกนะครับ มาเล่นกันต่อเลย มาดิฝ่ามา
ถ้าเกิดกูรีเครื่องแล้วมึงไม่
เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเงอะ
ไหน
โอ้วาบวาบวาบได้
แหลกว่ะ
เว้นมึงยังแหลกกันเนี่ย
แหลก
แหลก เออว่ะนั่งแหลกจริงเว้ย โอ้โห
ได้แล้ว
ไม่ได้ครับเราจะแพ้ใครเราจะแพ้คนอื่นไม่ได้นะครับเราต้องชนะอย่างเดียว เพื่อนก็ต้องชนะนะครับจะแพ้ไม่ได้ จะกากอุ้ย เล่นของสูงอุ้ยเล่นของสูง อุ้ยเจ็บเข่า
เข่าอ่อนเหรอเย็ด
เมื่อกี้ไว้นั่งนะเมื่อกี้เจ็บเข่านะครับ
กูขอ เว้ยสัตว์ เอ้ยแหลกว่ะทำไมมึงอยู่งั้นวะ
แหลกหาไม่เห็นจะแหลกเลย
กูแหลกไอ้สัตว์ กูไม่ได้รีคอมตั้งแต่เมื่อคืนอะ
เปิดคอมทิ้งไว้เหรอวะ
ไว้อะ
เอานะครับ2รอบผมต้องชนะได้นะครับ9รอบแค่9รอบถึงจะชนะไม่ได้ทำไม ชนะได้ ถ้าชนะไม่ล้ม ไม่ล้มเลิกความคิดนะ โอ้ย นั่นดาบทองมันจะโหดเยอะไปแล้วโอ้กูมีอะไรบ้างเนี่ย ประชิดไม่มีหาเลยแม่งเอ้ย โอ้กระตุกกระตุก เฮ้ย ถ้าข่าวนี้ดาบทองฟันเร็วเหรอ ไม่ได้ครับเราต้องหาทางไปหลอยนะครับ ถ้าไม่หลอยไม่ได้
ขนาดคอมกูแหลกนะเนี่ย ไอ้สัตว์
แล้วก็เสร็จกูสิ
เกียร์นี่แม่งเกียร์แบบฉวยโอกาสไอ้สัตว์
ขอโทษนะเว้ย คอมแหลกก็เสร็จผมนะครับ
ไหน
อะไร
เอ้ยเรามาคุยกันก่อนดิแป๊บนึงกูไม่ค่ะ
ลง เอาพูดมา
เดี๋ยวจบตอนเนี่ยเดี๋ยวกูไปกินข้าวเลยอาบน้ำอ่ะ
เออ เขาไปเขาไม่ได้ไปอาบน้ำมาครับทำอะไรเขาไปขี้ครับ เอ้ยอาบน้ำขี้เนี่ย โอ้
อาบน้ำไอ้สัตว์
อาบน้ำแล้วไป
คุย เล่นหมัดกันไหนเล่นหมัดกัน
จะดีเหรอ เอาไหนมึงบอกหมัดไง บอกหมัดเหรอ
หมัดแหลม
หมัด โอ้โห ไอสัตว์หมัดใช่ไหมมึงหมัด มาเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวมึงเจอหมัดสีเขียว เฮ้ยเจอหมัด นี่หมัดงง
ไหนการบ้านมึงเสร็จหมดยัง
<laughs> ยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่เสร็จแล้วเออกูยังไม่ทำ
กูทำแบบเนี้ย
โหยเฮี้ยทิ้งเพื่อนไว้สัตว์
เหมือนมึงอะ สุขะแม่งไม่บอกเลยสัตว์
อะไร
สุขศึกษาแทนที่มึงเสร็จแล้วแทนที่มึงจะบอกไอสัตว์ไม่บอกเลยเฮีย
กู
เอ้าเงียบ
นี่นายขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไรเว้ย อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบ
เกือบ เสร็จกูแหลกเอาแหลกไอ้เอาคอมมึงแหลกไม่ว่าเมื่อกี้
แหลกแหลกแหลกดิเหี้ย
เสร็จกู
ไอ้
คอมเขาแหลกก็เสร็จผมนะครับเข้าใจนะ
ตายกูแน่เย็นแม่ไอ้เหี้ย
โอ้กระตุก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 
ไอ้เหี้ยแหลกแหลกไอ้สัตว์ แหลก แหลก
<laughs>
มันแหลกมาก
อีกรอบชนะแล้วนะครับสุดยอด ไปลงมาดิ ลงมาเลย อู้หู
ไอ้เหี้ยแหลก
ตัดแน่ <laughs> ชนะไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ต้องขอจบรายการ GamerNice นะครับพบใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ เดี๋ยวรอออกก่อน ออกเสร็จแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวเปิดแพ็คก่อน เปิดแพ็คโชว์ก่อนเดี๋ยวกัน การบีเหรอ ตู้แรกตู้บี แลกชุดได้เหรอ ไม่มี งั้นก็ ชุดนี้จะดีไหมเนี่ยไอชุดเนี้ย ชุดเนี้ยมังกรแดง เฮ้ยมังกร เอาเลย นี่ครับจากชุดกากก็พี่เซตเทพนะครับนี่ เปิดยังไม่ได้ ไปแล้วบ๊ายบาย